อยจะสวยให้ดู รับรองเลิศรู้อย่างนางสาวไทย พี่ไม่
พอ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 อันเนี้ยไม่รวยแต่สวยได้ค่ะ
อะไรคะ
เออ
เป็นเคล็ดลับสครับหน้าใสสไตล์เมียจ๋าต้องเตรียม
อืม
อืม
ปากกากันเลยนะอ่ะวันนี้เราเตรียมมาหลาย
อืม
หลายสูตร
วิธีเลย
หลายสูตร
หลายสูตรสูตรแรกนะคะ
สูตรแรกเลย
ค่ะ
เป็นสูตรสครับหน้านะคะ เหมาะสำหรับคนผิวมันนะคะ อุปกรณ์นะ ก็คงมีติดบ้านอยู่แล้วล่ะเนาะทำไม่ยากสูตรนี้ก็มีโยเกิร์ต
อืม
รสธรรมชาติ
รสธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายแดง
น้ำตาลใส่ได้
ให้มา
อ่าที่เอ๋ใส่ผสมนี้นะคะก็จะมีโยเกิร์ตสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผสมกับน้ำตาลทรายแดงนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะคนให้เข้า
อืม
โหอยากกินเลยอ่ะอันนั้นอ่ะ
กันนะคะ
อืมมานี่ค่ะให้
กลิ่นหอม แล้วก็เอามาพอกให้ทั่วนะคะ
อืม
ใบหน้าวนให้เป็นวงกลมเบาๆนะคะ สักห้านาทีหลังจากนั้นก็ทิ้งเอาไว้ประมาณห้านาทีแล้วก็ล้างออก
สมมติอันนี้เป็นใบหน้าเรา
เมื่อเราขัดหน้าแล้วนะคะผิวของเราเนี่ยก็จะบางลง
อือฮึ
ค่ะ
เวลาเราขัดอะไรเงี้ยผิวเราจะบางแล้วก็จะไวต่อแสงแดดดังนั้นหนิงแนะนำคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าเวลาจะทำอะไรที่เกี่ยวกับการสครับการขัดเนี่ยให้ทำก่อนนอนดีกว่าเพราะ
อืม
เออ
มันจะได้ไม่เจอแสงแดดแล้วก็ผิวหน้าเราเนี่ยได้พักผ่อนด้วยนี่ๆให้ดูก่อน
ใช่
เออขาวนะ
นะดูนะดูนะแป๊บเดียวนะดูนะสองมือนะดูนะ
เออขาว
เฮ้ยอันนี้ขาวขึ้นเลยอ่ะ
เนียนนะ นะแป๊บเดียวเนียนนะ
ใครอยากแบบว่าหน้าเนียนไม่หยาบกร้านเอออัน
อืม
อืม
นี้เลยมะเขือเทศนะคะสามลูกบด
อืม
อ่า
หยาบๆแล้วก็
อ่าสมมติว่านี่สามลูกเนาะ
อ่าสามลูก
อ่าแล้วก็นี่เลยค่ะโยเกิร์ตรส
โยเกิร์ต
อืม
ธรรมชาติผสมกันเข้าไปสิคุณ
อืม อ
นี
ื
่
มและอะไรอีกและอะไรอีก
สามช้อนโต๊ะนะคะ
หลังจากนั้นนะคะคนให้ทั่วอะไรอะไร
อุ้ย
อะไรยื่นมือ
อะไร
ฮะ
ทำไม
ก็จะชุบพอก
โอ
เออเขาอยากพ้อกลองดู
ไงโพ
ยังไม่หลังจากนั้นเราก็ขัดเบาๆให้ทั่วใบหน้าแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำ
อืม
อืม
สะอาดหน้าคุณก็จะเนียนนุ่มชุ่มชื่นแก้มใสชมพูเลย
ไม่ต้องพอกใช่ไหมไม่ต้องพอก
อันนี้เป็นแบบขัดเบาๆ
อืม
มีอีกสูตรหนึ่งของหนิงนะคะสูตรนี้เป็นสูตรที่หนิงภูมิใจนำเสนอมากเป็นสูตรที่หนิงใช้ด้วย
เอามาดูซิ
อืม
นะคะใช้ผงกาแฟเนี่ยมาสครับหน้าคุณผู้ชมฟังไม่ผิดค่ะผงกาแฟที่เรากินเนี่ยแหละ
เอาเหรอ
ฮะ
ที่เราใช้ชงนี่แบบนี้เลยนี่
ทุกทุกที่เราจะได้ยินกาก
เฮ้ย
ใช่ทุกทีจะเป็นกากกาแฟแต่บางทีพอพูดถึงกากกาแฟทุกคนก็จะแบบจะไปเอากากที่ไหนบางทีไม่ได้กินแบบชงกาแฟสดอะไรเงี้ยเนี่ยกาแฟกระป๋องที่เราใช้เนี่ยแหละค่ะ
อ่าอ่า
อืม
สรรพ
กาแฟสำเร็จรูป
ใช่ถูกต้อง
อืม
เฮ้ย
สรรพคุณของกาแฟเนี่ยเลิศเวอร์เพราะนอกจากจะเอามาช่วยขัดสครับผิวแล้วเนี่ยนะคะมันยังช่วยในเรื่องของการสูบฉีดโลหิต
อ
ให้ไหลเวี
อ๋อ
ืม
ยนร่างกายเราก็จะสดชื่นกระปรี้กระเปร่าสัดส่วนนะคะคุณผู้ชมค่ะก็คือผงกาแฟหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะขมิ้นชันหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็มะขามเปียกสามช้อนโต๊ะผงกาแฟเนี่ยคือตามเวลาพวกไปสปาเนี่ยเขาจะใช้ผงกาแฟใช้พวกกากกาแฟผงกาแฟเพราะอะไรรู้ไหมมันช่วยทำให้กลิ่นหอมเนี่ยแล้วมันทำให้เราคลายเครียดด้วย
ค่ะ อ๋อเหรอ
แล้วกลิ่นหอมของกาแฟเนี่ยบางทีทำให้เราไม่อยากอาหารนี่นี่อ่ะดิฉันทำให้ดูอ่า
พวกนี้ไปเออ วัน
เนี่ยแต่ว่า
นี่ไง
เป็นเทรนเป็นเทรน
พอเราขัดขัดอย่างนี้เสร็จนะถ้าเราไม่ได้รีบร้อนไปไหนนะก็พอกทิ้งไว้ก่อนอย่างเงี้ยใช่ขมิ้นเนี่ยดีมากทำให้ผิวดีมาก
พอกไว้ก่อนเนาะขมิ้นเนี่ยทำให้ผิวแบบ
เอออันนี้
อ่า
อันนี้ชิมไม่ได้นะคุณผู้ชมนะอย่าชิมสามเลยนะ
สามใช่อ่ะเนี่ยแค่
หมด
เออ
นี้เองขัด
เออ
อ่าอย่างที่บอกนะคะ
ต่อเลย
ผิวของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนอาจจะแพ้ได้นะอย่างที่พี่หนุ่มพี่แหม่มเคยบอกว่ามีอาจจะมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่แพ้นะคะก่อนจะทำอะไรหรือก่อนจะใช้อะไรเนี่ยควรจะต้องเทสดูนะคะที่หลังแขนหรือว่ากกหูดูก่อนนะคะเพื่อความมั่นใจ
ใช่ อืมอีกอันนึงปัญหากวนใจเหลือเกินวัยรุ่นชอบเป็นก็คือ
ดูที่นี่
ค่ะ
สิว
ถามไปถามมาเรื่องสิวนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญวิธีลอกสิวเซียนแบบบ้านๆนะอันนี้เคยทำตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กๆแล้วยังไม่มีตังค์ไปซื้อไอ้แผ่นแปะสิวอ่ะ
ทำยังไง เออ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 
หนูเอา ปอกไข่ใส่ใส่ถ้วยอย่างเงี้ยเสร็จใช่ไหมคะเราก็แยกไข่ขาวไข่แดงแล้วก็เอาไข่ขาวเนี่ยมาแปะไว้ที่จมูกเรา
อ่า
ค่ะ
ก็มาทาแบบเปียกๆเลยแล้วก็เอาสำลี
อ่า
ค่ะ
บางๆมาแปะเอาไว้รอจนไอ้สำลีเนี่ยมันแห้งอ่ะ
แห้ง
อ่าแห้งกรัก
แล้วก็ลอกออกไข่ขาวไอ้สิวเซียนเนี่ยมันจะหลุดออกมาตามแบบว่าไข่ขาวมันดูด
ไข่ขาวมันจะดูดมาเลยโอ
อ๋อเห
สำลีออกมา
้ยดีดีอัน
รอ
หรือถ้าใครเป็นหนักๆอาจจะมีเคล็ดลับเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือใส่ผงเจลาตินคือไอ้ผงที่เราใช้ทำวุ้นนะคะ
เนี้ย ขนมอะเนาะอ๋อ
อืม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 
นั่นแหละผสมกับไข่ขาวพอผสมเสร็จปุ๊บในสัดส่วนเท่ากันแล้วก็เอาสำลีเนี่ยชุบให้มันชุ่มๆแล้วก็แปะเอาไว้แล้วก็ทิ้งไว้จนมันแห้ง
มีอีกวิธีหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะขจัดสิวเซียนเลเวลวัน
ค่ะ อ่า
อื ม
เอาถั่วเขียวมานะ
เลเวล นี่นะ
อ่าต้ม
ต้มต้มแล้วก็เอามาบดให้มัน
หนูทำให้นะ
ให้มันดูหยาบๆหนูจับซิว่ามันบาดตัวเราไหม
อืม มันนุ่มไหมเอ๋
มันนุ่มยัง
ไม่ได้ให้กินให้จับจะใส่ปากอยู่เรื่อย
มันนุ่มๆเลยไม่บาดไม่บาด
ไม่ มันไม่บาดนะอ่ามันไม่บาดแล้วเอาถั่วเขียวที่เราต้ม
เออนั่นแหละ เออ
ครับ
แล้วก็บดหยาบๆสอง
ค่ะ
อืมค่ะ
ช้อน สองช้อนโต๊ะ ผสมกับ นมเปรี้ยว
นมเปรี้ยว
นมเปรี้ยวก็ใส่เยอะหน่อยก็เป็นสองหรือสามช้อนก็ได้
อืม
ให้มันดูที่มันไม่ต้องเหลวมากอ่า
อืม นะ
นี่ อ่ะแค่นั้น
เอาไหมเนาะ
แล้วก็เอามาปะมาถูไว้ที่หน้าเรานี่แหละคุณผู้ชมค่ะบริเวณที่เป็นสิว
อ่า สิว
อ๋อ
เซียน
เซียนเออ
แถวจมูก
แล้วก็ทิ้งไว้สักนิดหนึ่งสิบหรือสิบห้านาที
อ่า
แล้วค่อยล้างออก
ไม่ต้องขัดเหรอฮะ
ค่ะเด็กถูเบาๆแล้วก็ค่อยปะไว้ไง
มันไม่ได้หยาบอะไรมากมันอาจจะไม่มันอาจจะไม่ได้บาดหน้านะก็
อุ้ย
เนาะกลิ่นดีนะเออกลิ่นดีนะ
สามารถถูได้ ถูได้
เฮ้ยอย่าส่งไปเดี๋ยวก็กินหรอก
เออ อืมเห็นไหมเห็นไหมอันนี้น่าจะกินไม่ได้เพราะถั่วยังไม่สุกพอ
นั่นไง
อ่า อ่ะนี่เลเวลวัน
อ่านั่นเป็นเลเวลหนึ่งเลเวล
เลเวลวัน
อ่ะ level one อ่ะ level two
หนึ่ง มา เลเวลสองนะคะอันนี้ขจัดสิวเซียนแบบที่มันแบบว่าฝังรากลึกเลยเรามาถอนรากถอนโคน
เออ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 
อืมอืมอืม
กัน น้องจ๋าเตรียมเบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนโต๊ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
น้ำมะนาวสองช้อนโต๊ะ
อืมเอามะนาว
มะนาวสองช้อนโต๊ะ
ผสมให้เข้ากันเลยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะเอาไปทาที่สิวบริเวณจมูกที่เป็นสิวหัวดำๆเนี่ยนะคะขัดขัดถูๆประมาณสิบนาทีแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำนะคะ
อืม
ก็ห่างบริเวณรอบดวงตา
ดวงตา
ครับ
สักสักนิดหนึ่งเนื่องจากว่ามันเป็นกรด
ใช่ ใช่
นะคะมีมะนงมะนาวด้วย
เออนี่ก็เจ๋งดีนะ
แต่ว่าไอ้วิธีแบบนี้เนี่ยคือยิ่งต้อง test นะสำหรับไอ้วิธีขั้น
อืมอันเนี้ย
กลัวจะแพ
อันนี้กลัว้จะแพ้
อืม
โอ้โห
บางคนถ้าหน้าแพ้ง่ายอะไรอย่าง
กลัวจะแพ้ใช่
เอาเหรอเห
เงี้ยนะคะ
เพราะ
รอเหรอ
ก็
ว่ามันค่อนข้างเป็นกรดหนักไปหน่อย
อ๋อ
อ่าอันนี้ test ท้องแขนอย่างที่เอ๋บอกก่อนนะแล้วก็
อืมอืมอ่า
อ่า
หลัง
เนี่ยนะคะไปขจัดสิวเซียน
ถ้าเราผ่านไม่แพ้ก็ค่อยใส่หน้า
ค่อยทำถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะแม่จ๋าคนไหนอยากหน้าใสไร้สิวเซียนลองสครับตามอย่างที่พวกเราบอกกันดู
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะอ่ะเมื่อกี้ก็สครับหน้าไปแล้วเปิดรูขุมขนไปแล้วด้วยใช่ไหมคะช่วงหน้ามีเคล็ดลับบำรุงผิวด้วยสูตรพอกหน้ากระชับรูขุมขนเพื่อผิวเรียบเนียนเต่งตึงจะเป็นสูตรอะไรช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ อ่า อ่า
เมียไม่มาก็เพราะว่าเมีย